สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม
สวัสดีครับ
NC Supercar ที่ที่รวมซุปเปอร์คาร์มากที่สุดในเมืองไทย
วันนี้เราจะมารีวิวผลงานที่เราติดตั้งกระจกของโชว์รูมนะครับ
คุณนัทคนออกแบบ
ครับผมนัดเองครับ
จนจบโปรเจกต์ตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยโชว์รูมแห่งนี้เนี่ยไม่มีกระจกเนาะ
ความยากของมันคือก่อนที่เราจะติดตั้งกระจกได้เนี่ยเราจะต้องมาปรับโครงสร้างใหม่เกือบจะทั้งหมดเพื่อที่จะแบบติดตั้งกระจก
สเปคกระจกที่ทางพี่นิกเราเลือกเนี่ย
ครับ
เขาอยากได้เป็นบานเปลือย ติดออกมาไม่ให้ลุคที่หรูหรา
ถูกต้อง
และดูทันสมัย
ใช่
แต่ว่าต้องมีความแข็งแรงด้วยนะ
ถูกต้องครับ
อย่างผนังแรกที่ทำไปเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนด้านหน้าเลย
ที่มันติดกับตัวถนนใหญ่เพราะฉะนั้นมันจะมีในเรื่องของแบบการรับแรงลมหรืออะไรพวกนี้ครับค่อนข้างเยอะกระจกที่เราเลือกใช้เนี่ยมันจะเป็น temper สิบสอง มิลครับก็คือมีความหนาที่มากกว่ามาตรฐานส่วนตัวโครงสร้างหลักๆเลยตรงนี้ครับเราจะมีการเสริมตัวคานเหล็กทั้งหมดเลยเพื่อเพิ่มในความแข็งแรงเนาะในความปลอดภัยอะไรพวกนี้ครับ
ทางพี่นิกเนี่ยอยากได้กระจกแบบเต็มบาน ถือว่าเป็นกระจกที่ค่อนข้าง oversize เลยแหละแต่ที่เลนการ์ดเนี่ยเราจัดหามาให้ได้
ถูกต้องครับ ใช่ถูกต้องครับ
ดูแลจนจบงานเลย
ใช่ จุดที่สองนะครับมันจะเป็นในส่วนของประตูที่เราจะเข้ามาทางด้านในโชว์รูมเนาะเพราะฉะนั้นตัวสเปคกระจกเนี่ยเราจะเลือกใช้เป็นสเปคกระจกเดียวกันทั้งหมดเพื่อความแข็งแรงและก็ความสวยงามด้วยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าด้วยความที่มันเป็นประตูเนาะไม่มี
ไม่มีเฟรม
ไม่มีเฟรมตัวกระจกตรงนี้ครับที่เป็นตัวประตูกับด้านบนประตูเนี่ยมันมีความหนักอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยกิโลเลยเพราะฉะนั้นมันจะใช้เทคนิคในการติดตั้งค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัว fitting ที่ใช้ทั้งหมดนะครับมันจะต้องได้คุณภาพทั้งหมดไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะรับตัวน้ำหนักของตัวกระจกในชุดนี้ได้
ข้อสำคัญก็คือหนึ่งช่างก็ต้องมีประสบการณ์ที่สูง
ถูกต้อง
เนื่องด้วยมูลค่าสินค้าของที่เนี่ยนะมีราคาค่อนข้างสูงในการเลือกใช้กระจกหรืออุปกรณ์แต่ละชนิดที่เราจะนำมายึดเนี่ย
สูงมาก ครับ
เราก็ต้องเลือกแบบที่พิเศษที่สุดปลอดภัยที่สุดแข็งแรงที่สุดนะคุณนัทใช่ไหมเราคำนวณก่อนเริ่มงานโดยวิศวะจริงๆนะ
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไม่งั้นเราก็เริ่มงานกันไม่ได้
โจทย์ของทางพี่นิกนะครับเขาอยากให้เป็นประตูเปิดออกด้านข้างสองฝั่งแล้วต้องการให้รถไซส์ที่ใหญ่ที่สุดมันสามารถเข้าได้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวรับเราก็ต้องสั่งเป็นรุ่นพิเศษมาเลย บางคนอาจจะกลัวแบบเฮ้ยบานใหญ่มันหนักหรือเปล่าอ่ะคุณนัทลองสินี
เห็นไห่มแทบจะไม่ต้องออกแรง
ใช่แทบไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ
เบาเหมือนปุยนุ่น
การใช้งานก็ใช้อย่างง่ายดายเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติไม่มีความอันตรายนะครับเห็นไหมเนี่ยเข็นเบาๆก็ สบายมากเลย ตัวคีบกระจกเนี่ยจำเป็นต้องมีไหมไม่มีแล้วจะปลอดภัยไหม
มันจำเป็นต้องมีครับ เพราะว่าหนึ่งตัวคีบพวกนี้ครับ มันจะติดตั้งระหว่างรอยต่อของกระจกแต่ละแผ่น มันก็จะช่วย save ในเรื่องของความแข็งแรง ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง เราไม่ได้ว่าจะติดตรงไหนก็ได้ มันจะต้องคำนวณทุกอย่าง คำนวณจากกระจกแต่ละแผ่นว่ามีขนาดเท่าไหร่ แล้วระยะในการติดเราจะติดระยะเท่าไหร่ ซึ่งพวกนี้ทั้งหมดเราก็จะมีทีมงานที่เชี่ยวชาญที่คอยดูแลในด้านตรงนี้อยู่แล้วครับ
อย่างผนังด้านหน้าเนี่ยที่เป็นแผงใหญ่อะสมมติเราอยากได้เต็มเลยไม่แบ่งกระจกเลยเนี่ยมันสามารถทำได้หรือเปล่าคุณนัท
ทำไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่ากระจกที่เรานำเข้ามาเนี่ยมันจะมีตัว sizing ที่เป็นมาตรฐานของมันอยู่แล้ว กระจกยิ่งแผ่นใหญ่เนี่ยในการติดตั้งมันก็จะยิ่งอันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้ดูตามความเหมาะสมของพื้นที่แต่ละที่ที่เราต้องการติดกระจกดีกว่า
ทางคุณนัทก็จะเป็นคนทำแบบ ทรี ดี ให้เห็นภาพจริงก่อนติดตั้งเป็นเงี้ยหลังติดตั้งออกมาเนี่ยเป็นแบบไหนชุดสุดท้ายเนี่ยมาเป็นหน้าออฟฟิศเจ้าของก็เลยอยากได้แบบเป็นบานสวิงอะไรอย่างนี้
หนึ่งคือช่วยลดพื้นที่ในการใช้งานด้วย ถ้าเป็นบานสวิงมันก็จะใช้พื้นที่ไม่เยอะเท่ากับตัว
ใช่เพราะตัวนี้มันก็เปิดออกได้ด้วยเปิดเข้าได้ด้วยนะส่วนโช้คอัพที่ใช้
ครับ
เราก็จะใช้เป็นโช้คแบบโช้คฝังพื้น
ครับถูกต้อง
อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ จะสังเกตตัวมือจับมันจะไม่เหมือนกับตัวสองชุดก่อนหน้านั้นทางเรามีให้เลือกเป็นร้อยๆแบบเลย อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยครับผม
ขนาดเราก็ custom ได้หมดเลยก็อยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนซึ่งเราก็จะมีแบบจริงเนี่ยให้ทางลูกค้าดูก่อน
I kinda like you.
หลังจากที่เราดูกันไปเห็นแล้วใช่ไหมว่าการที่มีกระจกภายในโชว์รูมรถยนต์เนี่ยก็ช่วยทำให้ร้านดูดีขึ้น
ใช่ครับดูหรูหราขึ้น
ใช่ทำให้ของที่จอดเนี่ยก็ดูสวยงามและหรูหราขึ้นดูมีมูลค่ามากขึ้นด้วยนะครับทีเนี้ยเราไปสัมภาษณ์เจ้าของกันเลยดีกว่าว่าเขาใช้บริการกับ RENNGLASS เนี่ยรู้สึกประทับใจอะไรตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของกันเลยครับผม
ครับผม ไปฟังกันครับ
ผมประทับใจเรื่องของทางเจ้าของบริษัท RENNGLASS เนี่ยเป็นคนที่ตามงานตลอดผลงานเนี่ยดีมาก ในเรื่องของการติดตั้งกระจกคุณภาพดี แก้ไขปัญหาให้เราได้ตลอด น้องเป็นน้องที่น่ารักทั้งน้องบีแล้วก็น้องมาร์คครับ อันนี้ประทับใจมาก
สำหรับท่านใดที่สนใจงานกระจกสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาปรึกษาได้เลยทางเราก็จะมีฝ่ายแบบคอยดูแลคอยให้คำแนะนำให้นะครับเราแนะนำกันแบบตรงไปตรงมานะ
ถูกต้อง
ไม่ซื้อไม่เป็นไรมาปรึกษาได้นะครับยินดีให้คำแนะนำวันนี้พวกเรา RENNGLASS ขออนุญาตลาไปก่อนยังไงขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
คุณนัท
ครับผม
พูดภาษาอังกฤษได้ไหมอ่ะ
สบายมากครับ
จริงเหรอ
ครับ
อะอย่างสีเหลืองอ่ะ
Yellow
มะม่วงอ่ะ
Mango
แล้วมีดอ่ะ
อีโต
ท่านนายกอ่ะ